อ่ะนี่ก็ ไอ้ ทำไมเวลามันเร็วมาก
จะหมดแล้วใช่ไหมจะทันโอลิมปิกไหมคะเนี่ย
คุณ ทานเอาหน่อยวันนี้เกินสัก10 นาทีไม่เป็นไรส่งท้ายวันศุกร์
ค่ะจะเอา
ชิวๆ
เศรษฐกิจก่อนหรือโอลิมปิกก่อนดี
ผมเอานี่ก่อน ไหนๆก็ เรื่องวัคซีนนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
วัคซีนที่คุณณวัฒน์บอกว่าวัคซีนสนเจิ้นเนี่ยไม่ฉีดเด็ดขาดนะ
อืม
ซิโนแวคนะมันยังไม่จบนะ
ค่ะ ใช
แล้วดาราที่น้องปูนาเตรียมมาจะนำเสนอไม่ได้เวลาไม่ทันแล้วเนี่ยนะ
่ ที่ออกมา call out
ออกมาคอเอาแล้วก็ด้อยค่าวัคซีน
ของจ
ไอซิโนแวคนะ
ีนอืม
แล้วก็ไม่ได้เถียงว่ามันจะดีเลิศประเสริฐศรีอะไรกับซิโนแวคนะแต่มันก็เป็นวัคซีนที่มีค่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัคซีนในภาวะฉุกเฉิน ที่ฉีดก่อนนะผมจะ2 เข็มซิโนแวคนะ
อืมนี่ก็เข็มแรกชิโนแวคค่ะ
ซิโนแวคคุณยังดีจะมีสลับ นี่นะฮะ
อืม
แต่นั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะในทางวิชาการทางการแพทย์เขาก็ว่ากันไป แต่การด้อยค่าทางโซเชียลมีเดีย
อืมตอนนี้กระแสไปถึงประเทศจีนแล้ว
นะฮะ ทางขอเอานี่ มันแรงกระเพื่อมเนี่ยนะในยุค
ถูก
โลกาภิวัตน์ในยุคของ ไซเบอร์อย่างนี้นะฮะ
ไปไกล
มันก็ไปไกลถึงประเทศจีน
ใช่ตอนนี้ชาวจีนก็ทราบข่าวกระแสการด้อยค่าวัคซีนของคนไทยแล้ว
ใช่ นี่คนรุ่นใหม่เขามอนิเตอร์อยู่นะ
อืม
แต่ผมนี่บังเอิญเมื่อคืนนี่วีแชทกับพรรคพวกที่จีนนิดหน่อย นะฮะ น้อง คนจีนแต่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัย
ค่ะ
นะเขาก็สมัยก่อนพอมาเมืองไทยก็แวบมาหาเรามา พูดคุยกันอะไรประมาณนี้รู้จักกัน
อืม
ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็ บังเอิญ ไลน์คุยกันนะวีแชทนะฮะ เขาก็ให้ความเห็นมาเป็นเสียงนะ
ใช่มีคลิปเสียงด้วย
อยากให้ฟังสักนิดหนึ่งจริงๆก็พูดยาวนะแต่ว่าทีมงานเอาไปตัดไม่รู้จะสะดุดหรือเปล่าไม่เป็นไรนะฮะ
อ่ะไปฟังดีกว่า
คือคล้ายๆว่าคุยถามถึงว่า
อืม
ที่จีนเนี่ยนะการที่ดาราไทย นะพวกอินฟลูเอนเซอร์ผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย นะต่อสังคมนะ
อืม
มาด้อยค่าวัคซีนซิโนแวคนะทางจีนนี่ เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างนะฮะ ลองฟังอาจารย์คนนี้ดูนะขอสงวนนามนะเป็นอาจารย์มหาลัยนะฮะ
ค่ะ
โซเชียลมีเดียของจีนนะครับก็ ชาวเน็ตจีนเป็นอย่างมากนะครับแต่เนื่องจากว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศเล็กๆคนที่สนใจเรื่องของเมืองไทยนั้นยังไม่ค่อยมีมากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ถือ คนที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าทุกคนที่ ไม่พอใจก็คือหนึ่ง คนที่จะ call out คนที่จะมาด่านั้นจริงๆด่าโดยไม่มีหลักฐานที่แท้จริง เราสามารถแบบ เถียงได้เลยในหลายปัจจัยนี้นะครับหนึ่งก็คือถ้าบอกว่าซิโนแวคไม่ดีแล้วทำไมไม่ไปสั่งของอเมริกาไปหมดล่ะ ดาราหรือประชาชนอาจจะบอกว่าเพราะรัฐบาลไทยไม่สั่งไงมีคอร์รัปชันกับซิโนแวคกับจีนไง อันนี้ จริงๆแล้วก็ยังสามารถแก้ไขได้ปัญหานี้นะครับก็คือตั้งแต่นี้ไปไม่ต้องสั่งก็ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ข้อหนึ่งข้อสองก็คือ บอกว่าซิโนแวคไม่มีคุณภาพจริงๆแล้ว ซิโนแวคได้ผ่านการยอมรับจากองค์การ WHO คือไม่กี่ตัวแม้รัสเซียก็ยังไม่ได้ผ่านเลยใช่ไหมครับ ถ้า WHO ไม่เห็นชอบคือคุณภาพไม่ดี WHO คงจะไม่เห็นชอบหรอกครับข้อ3ที่บอกว่าฉีดซิโนแวคแล้วติดเยอะก็ลองถามดูนะครับที่อเมริกาและอังกฤษก็ฉีด แอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับอังกฤษก็ฉีดไปเกือบ 70% แล้ว2เข็มนะครับแต่ก็ยังติดวันละ 4-5 หมื่นคนแล้ว มีใครไปด่าว่า วัคซีน อังกฤษไม่ดีไหมคงไม่มีใช่ไหมครับของอังกฤษกับไทยก็มี60ล้านคนประมาณนั้น 60-70 ล้านคนนะประชากรพอๆกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าคนจะเถียงอาจจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลไทยขาดความเชื่อ ขาดความยอมรับจากประชาชนทั่วไปแล้วในช่วงนี้คือประชาชนไม่เชื่อ รัฐบาลเพราะฉะนั้นรัฐบาลบอกตัวเลขออกมาก็ล้วนแล้วแต่ ไม่มีใครยอมรับหรอกครับเพราะฉะนั้นอันนี้รัฐบาลไทยคงเถียงไม่ได้เพียงแต่ ออกมาพูดแบบนิดๆหน่อยๆนะครับเท่านั้นส่วนรัฐบาลจีนก็ไม่ค่อยออกมาพูดอะไรเพราะว่าเขาคงไม่สนใจอะไรมากหรอกครับคือคุณสั่งผมก็ส่งไปคุณไม่สั่งก็แล้วแต่เพราะว่าคนที่ต้องการวัคซีนนั้นก็ยังมีจำนวนมากในโลกนะครับ แล้วก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนคงไม่ออกมาพูดอะไรมาเถียงอะไรหรอกครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามที่เห็นอยู่ ประสิทธิผลจะอยู่ที่เท่าไหร่จริงๆแล้วจีนก็ไม่ได้เป็นผู้ที่กำหนดซึ่งก็มาจากข้อมูลจากต่างประเทศนี่แหละเพราะว่าวัคซีนจีน 100% นั้นทดลองอยู่ที่ต่างประเทศนะครับเพราะในภายในประเทศจีนนั้นจำนวนผู้ป่วยไม่พอที่จะไปทดลองวัคซีนอันนี้แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญที่จีนตอนนี้ยังไม่มีวัคซีน mRNA เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะทดลองได้ภายในประเทศจีนต้องไปขอต่างประเทศ ไปเป็นพื้นที่ทดลองครับ คือ ในโซเชียลมีเดียจีนโดยส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบพูดว่าอยากสั่งก็สั่งไม่สั่งก็แล้วแต่ตามใจ หรือมีคนก็มาบอกว่า ในเมื่อที่ไม่มีในเมื่อที่คนคนหนึ่ง ขาดอาหารไม่มีอะไรจะกินนั้นยังต้องจะไปเลือกซาลาเปากับหมั่นโถเหรอคือให้อะไรก็กินไปเถอะอย่างนี้นะครับได้อะไรมาก่อนก็กินไปเถอะอย่างนี้ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าอะไรอะไรก็อเมริกาดีหมดแล้วก็ไปซื้ออเมริกาก็แล้วกันนะครับ ก็ แล้วก็วันนี้ก็มีข่าวว่าทางจีนจะส่ง ซิโนแวค2 ล้านโดสไปให้ไทย คือจากเครื่องบินจะถึงเมื่อวานหรือวันนี้มั้ง2 ล้านโดสอะจาก China Southern Airlines เหมือนประมาณนี้ ในข่าวนี้บอกว่าคนไทยคงไม่เอาหรอกครับ เขาจะเอาแต่อเมริกา อันนี้ผมส่ง screenshot 2รูปไปให้พี่สำราญรูปแรกนะครับ ที่มีเข็มวัคซีนนี้มีชาวเน็ตจีนโพสต์ข้อความว่า คนไทยต้องการแต่สินค้าอเมริกา จากของจากที่อื่นไม่ต้องการรวมถึง
นะคะ
ก็ประมาณนี้นะฮะก็
ค่ะ
เขาก็ตรงไปตรงมานะเขาไม่ ผมนี่ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยนะนี่เดี๋ยวจะขออนุญาตย้อนหลังว่าจะ
ก็อันนี้คือเป็นบางส่วนนะคะที่มาจากทางอาจารย์ท่านนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมีใน
อ่า
Twitter เหมือนกันเขาบอกเลยว่าถ้ามีดาราคนดังคนไทยคนไหนที่มีการคอเอาท์ได้ค่าวัคซีนชิโนแวคให้แคปรูปแล้วก็หลักฐานส่งมาให้เขาหน่อยสื่อจีนต้องการ
อืม ครับ
แบบนี้เลยนะคะก็อย่าลืมว่ายังมีศิลปินดาราไทยหลายๆคนที่เขาเรียกว่าเอาผลงานเนาะไปฉายที่ประเทศจีนสร้างรายได้เงี้ยก็เยอะนะหลายค่ายหลายอะไร
ใช่ใช่ ก็ น้องๆดาราก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เกิดจีนเขามี Impact เขารวมตัวกันได้จริงๆเป็นกระแสที่นั่นมันน่ากลัวนะ
แบนศิลปินไทยอย่างเงี้ย
อ่า คือเรื่อง เข้าของของอเมริกาน้องไนกี้ไนเกอร์เนี่ยโดนมาแล้วนะ ถ้าจีนออกแรงเมื่อไหร่เนี่ยมันสั่นสะเทือนได้นะฮะ
เมื่อวานไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งของคนจีนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาใช้คำนี้เลยนะคะคุณสำราญเขาบอกว่าตดอเมริกาก็ว่าหอมขนาดนั้นเลยอ่ะเขาว่าเราถึงขนาดนี้เลยนะคะ
อ่า เออนะฮะเอาละก็ฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ